เปิดอาณาจักรเบสท์ รักษ์วนีย์หลังมีข่าวลือเลิกตงตงก่อนลบแฟนหนุ่ม เรียกได้ว่าเป็นนางเอกสาวยูทูบเบอร์ทายาทคนสวยของตำนานนักชกเหรียญทองไม่ได้โม้ค่ะสำหรับเบสท์ รักษ์วนีย์ คำสิงห์ที่เธอทั้งทำงานสายละครและสายโซเชียล ยืนหนึ่งในช่อง YouTube จนสามารถช่วยคุณพ่อปลดหนี้ได้สำเร็จ จนแววมาว่าณบัดนาวเธอโกยเงินจากการทำ YouTube มีรายได้ไม่ต่ำกว่า หกสิบสอง ล้านบาท ซึ่งเรื่องนี้เธอก็เคยได้เผยว่า ถ้าคิดตามสถิติบอกว่าลงคลิปวันเว้นวัน หนึ่ง ปีจะมีรายได้ถึง หกสิบสอง ล้านบาทเลยไหม หนูก็ไม่รู้ อันนี้ต้องไปถามแม่ เพราะแม่เป็นคนเก็บเงิน หนูไม่ได้มีเงินขนาดนั้น ล่าสุดเมาว่าจะออกเรือนซื้อบ้านของตัวเอง ยังค่ะ ถ้าออกเรือนต้องให้ผู้ชายซื้อ เราซื้อเองไม่ได้ คือบ้านหนูเนี่ยซื้อไว้ก่อนที่จะคบพี่ตงตง พอคบกับพี่ตงตง คนก็คิดว่าจะออกเรือนหรือเปล่า ออกมาอยู่คนเดียวเลยไหม ไม่เลยค่ะ คือหนูซื้อก่อนเพราะหนูอยากอยู่บ้านคนเดียวซึ่งสำหรับสาวเบสและแฟนหนุ่มตงตงนั้นก่อนหน้านี้ก็หมั่นโชว์ความหวานกันอย่างไม่ขาดสายนะคะ หลังจากทั้งคู่พบรักกันในละคร แต่พักหลังมานี้ทั้งคู่ก็มีข่าวลือว่าถึงคราวสิ้นสุดทางรักแล้วค่ะ เพราะฝ่ายหญิงได้กด unfollow Instagram ของฝ่ายชาย อีกทั้งยังได้ลบภาพคู่ของทั้งคู่หมดเลยค่ะ